สวัสดีครับ วันนี้พามาดูอีกลายหนึ่งของเจ้า Random นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น ลายมวยไทย ลีลาจะเด็ดแค่ไหนมาชมกันนะ ฝั่งด้านซ้ายนี่ก็จะเป็นการออก action ลูกถีบแบบนี้นะครับ ด้านหลังก็จะเป็นมวยไทย แล้วก็เราลวดดูสปอยเลอร์ไปด้วยเลยนะสปอยเลอร์นี่จะทำมาเป็นแบบสีใสนะครับ เพื่อที่ จะได้ไม่บังลวดลายของหมวกนั่นเองนะแล้วสปอยเลอร์แบบนี้นี่ ทรงละม้ายคล้ายกับของ AGV เลยนะครับ แล้วก็มันจะมี ช่องลมด้านหลังด้วยนะครับ 4 ช่องด้วยกันเนี่ย ลายด้านหนึ่งนะครับ เป็นท่าแทงเข่านะครับ โอ้เป็นลูกไฟลุกเลย ส่วนหน้ากากชั้นหน้านั้นเป็นสีประหลอดนะครับ มีชั้นเดียว งานภายในก็ ตัวนี้จะเป็น ตัวเสียบแบบเป็นกิฟต์ ชุดนวมอะไรนี้ถอดซักได้นะครับ ตัวนี้นั้นน้ำหนักอยู่ที่ 1,440 กรัมนะครับผม ไซส์มี 3 ไซส์นะครับ M L XL ด้วยกัน ข้างนอกอะไรนี่คือจะเท่ากันหมดเลยนะครับ ก็คือ body ตัวนี้แหละ ต่างกันเฉพาะเนี่ยตัวความหนานวมเนี่ย จะต่างกันที่ความหนานวมตรงนี้ แล้วก็ชิ้นกลางตรงนี้ ส่วนของในกล่องที่แถมมาก็มีให้เหมือนเดิมนะครับ นอกจากชิวประหลอดที่มีมาให้แล้ว ก็แถมชิวประหลอดมาให้อีก1แผ่นนะครับ ก็ถือว่า เก็บเป็นอะไหล่ spare ไว้ได้เลยนะครับ แล้วก็ ถุงใส่หมวก Random สวยๆแบบนี้เลย มีมาให้ด้วย นี่ก็จะเป็นอีกลายหนึ่งนะครับ ที่เอามาให้ดูในวันนี้ เจ้า Random นะครับ ชื่อรุ่น อะไรนะครับผมนี่นะครับผมว่าชื่อรุ่น CCR นะครับนี่ฮะ CCR C ตัวแรกเป็น C cat นะครับ C ที่2เป็น Zebra นะครับ โอเคครับผมสนใจไงก็ติดต่อเข้ามาได้ครับ